เลย <laughs> โคตรฮาเลย มันผมว่ามันมัน set set มาหรือเปล่าวะ ดูแล้วมันเหมือนแสดงว่ะ มันไม่เหมือนของฝรั่ง
เอ๊ะบางอันเซ็ตนะ
นี่ชุดชุดอะไร assassin มั้ย
ไหน Assassin ก็มี เคยเห็นแล้ว Assassin เวอร์ชัน
นี่
ไหน assassin ไหน
เวอร์ชันเนี่ย ไม่ใช่พูดเห็นพี่เอเขาพูดขึ้นมาไงก็เลย
อ๋อ
มันมีเวอร์ชันในเนี่ยไอ้ภาคสองอ่ะ เวอร์ชันภาคสองอ่ะ
Black Flag เหรอ
ขณะเออขนาดไอ้ For Honor ยังมีเลย
เอ้ย Black Flag มันสี่
For Honor ยังมีชุดคลุมเลย เป็น Assassin แล้วถ้าถ้าสังหารเขาก็ใช้ดาบดาบเลยนะเสียบคอ
เอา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 
ไป
let's go
ไป
ตอนแรกเห็นยังงงเลยไอ้ Assassin มาถือดาบ ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ ถือดาบ warrior ดาบใหญ่อะไออาชีพดาบใหญ่
อืม
เอองงไอ้เหี้ย Assassin นี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ เนี่ยขึ้นลูกแก้วไปเนี่ย เดี๋ยวก็ได้
ไปไม่ขึ้นลูกแก้วอย่าอย่าล่วงนะ
ลูกแก้วมีสองลูก
ไปแล้ว
ตามไม่ติด
มันมีชั้นบนอีกชั้นขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ยมีคนอยู่ข้างล่างข้างบนเว้ย คนอยู่บนหัว
โอเค
โอเคนะครับ
นี่ได้ ได้เปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนปะน่ะ
ใช่ก็เนี่ยผมเดินหามันอยู่เนี่ย มันไม่มีปืน มันนิ่งหนีผมเนี่ย หนีไปแล้วมั้ง ไปแล้วหนีแล้ว
ไปไหนอะเนี่ย
เมื่อกี้มันมี เอ็น พี ซี มันขึ้นเครื่องหมายนั่นอยู่
ล่วงแล้ว
อยู่ไหนวะ
ล่วงแล้ว เจอคนพี่น้องเอ้ย มัวแต่เล่นเครื่องเล่นสนุกอยู่ได้ตายแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่มีของมันเลยปล่อยให้ผมยิงเลย แบบแบบยอมมาไม่สู้อะ
ล่วงเดไอ้สัตว์
กูยอมแล้วกูไม่สู้แล้วนะ เดี๋ยวเดินตามรางไปหา มันก็จ้องอยู่นะรอรอมันเผลอมันจะกระโดดลงมาเอาปืน <laughs> ดีแหงนขึ้นไปเห็นพอดีเลย
ไหนวะ
มาหาแล้วแวบ เดินตามรางอะไรไม่มีรถ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ฮะ
เอ้า จะเอาจากไง ก่อเบียร์ก่อเบียร์
นี่จะ เอ็น พี ซี ไหม
เอ็น วี ซี
มันมีขึ้นเป็น
อยู่บนฟอร์สองตัว
<coughs> เป็นคำพูดอะที่มันเป็น
เออมันเป็นเครื่องหมายคำพูดอ่ะลองไปคุยกับมันดิ
เออเหมือน เหมือนคำพูดตัวการ์ตูนอะ <coughs> ตามเก็บอยู่เนี่ยจะครบแล้วเหรอกี่ตัว
ใช่นะ
เหลือสิบเอ็ดตัวนี่จะครบอยู่แล้ว เผื่อมันได้อะไร ไม่เอาอันนี้ นี่ตู้เซฟอยู่ไหนวะเคยเจออยู่หาไม่เจอ
อะไร
พี่วงบีบเลย
เออ เฮ้ยไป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 
ไอ้ตรงนั้นมัน
เฮียอยู่ไกลด้วย
มันม
ไกลชิบหา
ี
โคตรไกลเลย
ยออกไงไม่รู้เนี่ย
ตรงไหนรู้มันมีใบพัด
เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่บินไปเลยบินไปเลย
ไหน
อ่ามันมีใบพัดล่อนล่อนล่อนขึ้นไปเลยอ่ะ
ยังไงวะ
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนจำไม่ได้ ขึ้นลูกแก้วดีกว่า
เออเหมือนนั่ง ลูกบอลในจูราสสิกไอ้สัตว์เออ
อ่าใช่ไหมเนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
ไปแล้วกู
<laughs> ที่ผมบอกอ่ะ <laughs> คือบอลจูสิกฟ้า โหพี่เออไปไม่รอไปนู่นละ
คุณนกออกอยู่ในลูกบอลผมปะ
อ่ะ เออผมก็เอาลูกบอลไป <laughs> มันมันไม่รู้จะหนียังไงแล้วไงวงมันเนี่ย
ไม่ฮาดีวะ
เฮ้ยนี่มันกลับมาตรงปั๊มน้ำมันตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยนี่มันไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ยไอ้เดสเปซหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันขึ้น quest ด้วยนะเนี่ย travel กี่เมตรด้วยชุดลูกลูกเฮียเนี่ย
เหรอ มันถึงใช้ลูกนี้วิ่งไปนะ
อ๋อมันมีค่าใช้พลังงานเหรอ
ใช่ใช่ ชาร์จไฟอ่ะ
เออเจ๋งว่ะ
สุดนั้น
ไม่ทำไมไกลจังวะ
เฮ้ยนกมาแล้ววงบีบแล้ว
เฮ้ย
เฮียเอ้ย
หายแล้ว
เอาผมนึกว่าตามมา
ลืมอีกแล้วกู
ยังมัวแต่หาของที่ปั๊มอยู่ เสียใจด้วยพี่นั่งในคนเดียว
เตรียมย้ายฉันด้วย
นี่ไงเจอรถละ มาพี่รถรถ ไปไหนอะมา ไปก่อนละ มันมีตัวเด้งอยู่แถวนั้นน่ะพี่ลองเด้งมา
มีความรู้สึกว่ากูโดนชนแน่
โอ้ไม่มียาเลยว่ะ มีแต่ปืน
ไม่มีเหมือนกันอะ เราไปดูบ้านไหมคุณนกเฮ้ยเฮ้ยวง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 
ไปไป
วงบีบอีกแล้ว
โอ้ ยังเหลือนาทีครึ่ง มันอยู่ตรง
ขับไปขับไปก่อนไหมล่ะ
อ่ามา โหมีคนนะ โหบ้านมีรอยเปิดแล้วด้วย
เกลี้ยงเลยแห้งๆเลยสัตว์
ต้องเก็บผักแดกแล้วล่ะ
สามัคคีชุมนุมสามัคคีชุมนุม
เอาไม่ยุ่ง
เพิ่มต่อเพิ่มต่อ
มามา นกนกมา
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผมเอานี่ก่อน ทำปืนร่วงไว้เดี๋ยวแป๊บนึงทำปืนร่วงไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เมา เมาเกาะก่อน ไปละ ถ้าเขาเต้นท่านี้กูไปละ
ไอ้เหี้ยทำปืนลูกซองร่วงไว้ไหนไม่รู้ มีมีมีรถแล้วนะข้างหน้ายิงกันอยู่นะ
รถมาแล้วไอ้วงวงวง
เฮ้ย
ไปมาขึ้นนั่งไปเลี่ยงนะไม่ไม่ยิงนะไปเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้อมก่อนอ้อม
คนเยอะเลี่ยงปะทะเลี่ยงปะทะ
อ้อมเลย เมื่อกี้ถ้าไปตรงๆเจอคนอยู่
เลี่ยงปะทะหรือเมี่ยนปะทะ
เลี่ยงปะทะ
เมี่ยนปะทะลงไปคนเดียวเลย
เฮ้ย เลี่ยงปะทะ
อ๋อ เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนเนิน
จะไปเหรอ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะระวัง
งั้นหลบ นี่ว่าจะให้เก็บองุ่นมากินมันเพิ่มมันเพิ่มเลือด
คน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 
หนีหนีก่อน
อ้อมไป
ไปแม่งนู่นเลยนะเกาะ
มันต้องพาไปพาไปติดเกาะเลยสัส โคตรจำเลยรักเลยเฮีย
มีเก็บมีเก็บไหมชิ้นส่วนแถวนี้
ไม่มีแล้วตรงนี้หมดแล้ว
ลองดูว่าเมื่อกี้พี่เขาเก็บหรือยังล่ะ เนี่ยเกาะนั่นแหละ
เออเก็บไปแล้วอ่ะ
เกาะข้างหน้า เนี่ยมันจะอยู่ตรงไอ้หัวหัวหัวท่าเนี่ยหัวท่าอันนึง
หัวท่า
เนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรท่าเรือเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมีมีมีพี่เก็บพี่เก็บ
อ่านั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้อันนึง
พี่ยังไม่ได้เก็บ
ตรงเนินเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงไอตัวเอ็นซี
ใช่ เอ บี ซี ไอ้ The Rock อ่ะ ให้ยาด้วย เฮ้ยให้ปืนฟ้าด้วยว่ะสุดยอด
มีตรงไหนอีก
นี่ตรงเนินเนี่ยเนินข้างบนเนี่ย
Foundation เอาไว้ทำอะไร
ที่คุยกับ เอ็น พี ซี ด้วยนะ
เก็บให้ครบอ่ะเหลือ มากี่ตัวแล้วผมเหลือสิบเอ็ดตัวหาไม่เจอ
ไหนวะ
คุยเฉยๆแหละคุย
อ๋อนี่เจอแล้วหนึ่งอันที่สอง
ตรงนั้นมีอันนึงอ่ะที่ผมเก็บอ่ะข้างบนยอดอ่ะนะ ผมเจอแค่สองอันนั่นแหละตรงอีกอันนึงไม่รู้อยู่ไหน ไอ้เหี้ยโดนไฟลอก
เฮ้ยมีสามชิ้นเลยเว้ยตรงนี้เว้ย
ใช่ใช่ มันน่าจะเห็นไม่เหมือนกันนั่นแหละผมไม่เห็น
เห็นไม่เหมือนกันเห็นไม่เหมือนกัน
วงบีบวงบีบ
อืมไปไปไป
มีเวลามีเวลา
มีเวลานาทีเดียว ให้ไว
โอ้ย
<laughs> คนกันเลย
เต็มหน้าเลย
ไปไปก่อนไหม
เฮ้ยคุณคุณว่าแม่งเห็นกันชนตรงไหนวะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ท่าเรือเขาบอกท่าเรือ <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกก็เรียกอะไรเนาะ
อ๋อ
อันนี้คุ้มว่ะ ได้ทั้งสี่อัน
อ่าหรือจะขับเรือ
เฮ้ยตะเกียบมาสาม
เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนไปทางเรือได้วะ
หนึ่ง สองสามสี่อันน่ะ
ได้แขนมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปทางเรือได้จะไปทางเรือไหมหรือจะนั่งรถ
ฮะมีสี่เลยเหรอ
เออไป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  ได้สี่เลยอ่ะ
แสดงพี่อันนึงไม่ครบเหรอไอ้สัตว์เรือเป็นเหี้ยอะไรของกูมากไหมเนี่ย
ไปยังใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยกูยิงลงแล้ว
เหลือสิบเก้าวง เก้าหารสามเหลือเหลือ ห้าทีม
คนคนคน
ไหน
สวย
นั่นนั่นนั่น
แดง
ไป
เออเปล่า
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรอีกอ่ะ
หมดแล้วมั้ง เก็บของ
เฮ้ยนกนกทอง
อะไรอ่ะ
นกทองนกทองขอขอขอ
สวย
ไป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 
คนที่เห็นอะไรทองทองไม่ดื้อ
เห็นเวลาให้เวลาแป๊บ
ทองนกทอง
ให้เวลาครึ่งวิเร็ว
นกทอง
เวลาครึ่งวิ เรือก็สีทองทั้งลำจะเอาอะไรอีกเร็วให้เวลาครึ่งวิเร็ว
เอ้ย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 
นู่นสะพานสะพาน
ลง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 
หนูมีมีข้างบนข้างบน ที่ผมยิงจรวดขึ้นไป
ของทองเจอปืนทองกูไป
ไปเร็วเร็ว
ไม่นะลูกซอง
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
ยังมี
ยังไม่หมดไม่หมด
เร็ว
ยังมีอีกยังมีอีก
ตรงนี้
โอ้เยอะจังวะ
เอ้าแล้วปืนทองกูตกได้ไงอ่ะ
ไหนอ่ะหมดยัง
ยัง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 
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ข้างหลังข้างหลัง ล้มล้ม โอ้โหสเต็ป
เร็ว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 
เอากระโดดไม่ได้ไหม
เฮ้ยปืนทองกูไปไหนวะ
มันลื่นมันลื่นกระโดดไม่ได้อยู่ในพุ่มไม้ไง เนี่ย
อ๋อ
ไปไปไปเร็ว
งอแงเลย
หรือหรือยังไม่ไป
งอแงเลย
เฮ้ย
อยู่นี้ก่อนก็ได้อยู่แถวนี้ก่อนก็ได้อ่ะอยู่ในพุ่มไม้เนี่ย
เหลือผมเหลือปืนปืนผู้อีกสองนัดอ่ะ
สามสามสามสองหกเหลือสองทีมรวมเราเป็นสาม กูไม่มีอะไรเลยอ่ะม่วงเมื่อก็ไม่มีให้
ผมว่ามันมาทางน้ำปะวะ
ไม่รู้นะทางน้ำมันบีบมีแค่
เฮ้ยใครมีเติมเกาะไหมใครมีเติมเกาะหน่อย
เติมก่อนแล้วเอาไป หมดแล้วนะ เฮ้ยเป็นพุ่มไม้ได้ไหมพุ่มไม้นู่นอ่ะ ไปหลบในพุ่มไม้
นู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยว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 
หลบหลบตามพุ่มไม้มันจะได้ไม่เห็น ให้มันยิงกันก่อนเนี่ยมันเหลือมันเหลือสองทีมอ่ะรวมเราเป็นสามอ่ะ
เก้าคน
ใช่ก็เก้าคนไงก็ถูกแล้วไงสามสามสองหกสามสองเก้าเออเหลือสองทีม
สองทีมอะ เรารวมเราไปสามอะ น่ะผมดูแถวแถวนั้นน่ะ
ไหนพี่เอดูแถวเอออยู่แถวนู้นแถวนู้น
น่ะแถวนั้นน่ะ
หกเหลือสองทีมแล้วนะพี่น้องเตรียมบวกครับ เจอแล้วบอกนะ
มันอยู่ตรงนั้นน่ะแหละ
อ่า
ตรงนั้นน่ะแหละ
นั่นไงนั่นไงไงวงบีบมาแล้วเอาแล้วเป็นใจแล้วนั่นเจอแล้วเจอแล้วลงมาแล้วมาแล้ว
มาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะอ้อมตวง
ซีซ่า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  ซีซ่า
นี่นี่
ซีซ่าล่วงแล้วซีซ่าเหลือเหลือไอ้กล้วยเน่าไอ้กล้วยแช่แข็ง
ไอ้เหี้ยกล้วย ไอ้เหี้ยกล้วย
กูได้คลิปแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยอีกตัวอีกตัว
เหลือตัวเดียวกูได้คลิปแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างผมว่าอยู่ใต้สะพานน่ะเชื่อดิ
ใครเติมเกาะเลยเติมอะไรนั่นเลย
ไม่เต็มเต็มเต็มมีแต่ต๋องคนเดียวนะไม่เต็ม เติม
จะเตะผมเหรอ
ไม่ใช่นี่เอานี่ไป
เฮ้ยกูวิ่งมาเนี่ยเฮ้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 ย
นี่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 
จัดกันเลย
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยทอง
จัด
ของแท้
สวยงาม
สุดยอด
ได้คลิปแล้วกู
โอ้ย
ได้คลิปลงอย่างเงี้ยวันนี้
ล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้